สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้การสมัครสมาชิก ClassStart กันไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูมนค่ะจะมาชวนเด็กๆ ไปรู้จักกับฟังก์ชันอื่นๆของระบบ ClassStart กันค่ะ ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่าข้อมูลของฉันค่ะ ซึ่งฟังก์ชันข้อมูลของฉันนะคะ จะทำหน้าที่อยู่ 3 ส่วน ก็คือ 1. การแก้ไขข้อมูลส่วนตัวค่ะ 2. การเปลี่ยนรหัสผ่าน และ 3. การแก้ไขรูปถ่ายประจำตัวค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ให้เราทำการล็อกอินระบบ ClassStart ให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการล็อกอินแล้ว ระบบจะพามาสู่หน้านี้ ซึ่งเป็นหน้าแรกของระบบ ClassStart ครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆนะครับเลื่อนลงมาจนเห็นคำว่าข้อมูลของฉันนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะพบว่าจะมีข้อมูลนะครับที่เราทำการสมัครสมาชิกไว้นะครับ และก็มีรูปนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นรูป ClassStart นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขข้อมูล ให้เรามาที่บริเวณสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ที่มีขีด3ขีดอยู่ด้านใน กดเข้าไป1ครั้งครับ หลังจากนั้นเลือกคำว่าแก้ไขข้อมูลของฉันครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลต่างๆ ที่เราทำการสมัครสมาชิกไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือข้อมูลในส่วนต่างๆ เราสามารถแก้ไขได้จากหน้านี้นะครับ รวมถึงโรงเรียนนะครับ เพศครับผม ให้เราทำการระบุเพศนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ เราสามารถแก้ไขใส่ที่อยู่ปัจจุบัน ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดยอมรับนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดแก้ไขข้อมูลครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการแก้ไขข้อมูลนะครับ ข้อมูลเราจะถูกแก้นะครับ นำมาแสดงบริเวณหน้าที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับ ในขั้นตอนของการเปลี่ยน password หรือรหัสผ่านนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าข้อมูลของฉันเหมือนกันครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนมาจนเห็นบริเวณที่เป็นสัญลักษณ์วงกลม และมีขีดข้างใน3ขีดนะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไป1ครั้งครับ จะพบกับเมนูนะครับ คำว่าเปลี่ยน password ครับ ให้เรากดเข้าไปอีก1ครั้งครับ เมื่อน้องๆเข้ามานะครับ เขาจะให้เราทำการกรอกรหัสปัจจุบันนะครับ ให้เราทำการใส่รหัสปัจจุบันเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในอีก2ช่องที่เหลือนะครับ ให้เราทำการใส่ password ใหม่ที่เราต้องการ ให้เราทำการกรอกรหัสผ่านให้เหมือนกันทั้ง2ช่องนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยระบบจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มแก้ไขข้อมูลครับ ระบบจะทำการบันทึกรหัสผ่านอันใหม่ของเรา ครั้งหน้าถ้าน้องๆต้องการที่จะเข้าใช้งานระบบ ให้ใช้ password อันใหม่ที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ในส่วนของข้อมูลของฉันนะครับ คือการเปลี่ยนรูปประจำตัวของเรานั่นเองนะครับ ให้เรานะครับไปที่บริเวณที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวที่มีขีดสีขาว 3 ขีดภายในนะครับ กดเข้าไป1ครั้งครับ หลังจากนั้นจะเห็นคำสั่งว่าแก้ไขรูปถ่ายประจำตัว ให้น้องๆกดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะพบกับหน้าต่างที่มีรูปประจำตัวเราอยู่ ให้กดคำว่าเลือกรูปถ่ายครับ ระบบนะครับจะให้เราเลือกนะครับ ภาพที่เราได้ทำการโหลดไว้ในเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเลือกรูปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ระบบจะทำการอัปโหลดรูปใหม่ของเราขึ้นมานะครับ และนำไปสู่หน้าข้อมูลส่วนตัวอีกครั้ง เป็นการเสร็จสิ้นการเปลี่ยนภาพประจำตัวครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่น้องๆต้องใช้อย่างแน่นอนเลย คือการขอเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ให้เราไปที่วิชาที่ฉันเรียนครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการใส่รหัสวิชาเข้าไป ซึ่งรหัสวิชาจะเป็นรหัสที่อาจารย์ได้ทำการเปิดห้องเรียนไว้นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าค้นหาครับ ห้องเรียนที่เราค้นหาถ้าพบนะครับ จะขึ้นลักษณะนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดขอเข้าร่วมวิชาครับ หลังจากนั้นนะครับ รออาจารย์นะครับ อนุมัติการเข้าเรียนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในห้องที่อาจารย์ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนไว้ได้แล้ว
ค่ะเด็กๆแก้ไขข้อมูลกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าระบบ ClassStart เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในสถานศึกษา ภาพที่เด็กๆจะนำมาเป็นรูปภาพประจำตัวนะคะ ควรจะเป็นภาพถ่ายที่แต่งกายสุภาพ แล้วก็เห็นใบหน้าที่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวและการขอเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่มีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ LINE แอดคิดเปลี่ยนเรียนรู้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณมนก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ